สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ระเบียบใหม่ให้ข้าราชการรัฐสภาสามารถย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานอื่นทั้งส่วนราชการหน่วยงานรัฐรัฐวิสาหกิจองค์กรระหว่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทยหน่วยงานภาคเอกชนที่ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ได้ทั่วประเทศเพื่อเพิ่มความรู้ทักษะประสบการณ์ โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 14 กันยายน 2566 เป็นต้นไปลงนามโดยประธานรัฐสภาในฐานะประธานกร.นายวันมูฮัมหมัดนอมทา สำหรับสาระสำคัญระเบียบดังกล่าวระบุว่าโดยที่เป็นการสมควรเพิ่มพูนประสิทธิภาพของข้าราชการรัฐสภาสามัญโดยให้การไปปฏิบัติงานที่หน่วยงานอื่นในประเทศเพื่อให้ข้าราชการรัฐสภาสามัญมีความรู้ทักษะความเชี่ยวชาญประสบการณ์และมีประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของทางราชการ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 22 วงเล็บ 3 และมาตรา 50 พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการรัฐสภา 2550 จึงออกไว้มีสาระสำคัญคือข้อ 4 หน่วยงานอื่นในประเทศที่จะให้ข้าราชการรัฐสภาสามัญไปปฏิบัติงานตามระเบียบนี้จะต้องมีองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์กับภารกิจของส่วนราชการสังกัดรัฐสภาได้แก่ส่วนราชการหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติพระราชกฤษฎีกาหรือตามมติคณะรัฐมนตรี ส่วนราชการสังกัดรัฐสภา องค์การระหว่างประเทศที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยหน่วยงานภาคเอกชนที่ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและได้รับการจัดให้มีดัชนีราคาในตลาดหลักทรัพย์ขนาดใหญ่สุด100อันดับแรกหรือได้รับการจัดอันดับว่ามีธรรมาภิบาลในระดับดีมากหรือดีเลิศ หน่วยงานอื่นตามที่กร.กำหนด ระเบียบนี้ให้บังคับใช้ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป การสั่งการข้าราชการรัฐสภาสามัญไปปฏิบัติงานที่หน่วยงานอื่นในประเทศให้หัวหน้าส่วนราชการสังกัดรัฐสภาพิจารณาเรื่อง โดยพิจารณาจากลักษณะงานของหน่วยงานอื่นในประเทศที่จะให้ข้าราชการรัฐสภาสามัญไปปฏิบัติซึ่งจะต้องเป็นงานที่ข้าราชการรัฐสภาสามัญ ไปปฏิบัติแล้วจะได้รับองค์ความรู้ทักษะและความเชี่ยวชาญหรือประสบการณ์ตรงตามความต้องการของส่วนราชการสังกัดรัฐสภาตลอดจนเหมาะสมกับหน้าที่ความรับผิดชอบที่ข้าราชการรัฐสภาสามัญผู้นั้นได้รับมอบหมายในปัจจุบันหรือที่จะได้รับมอบหมายในอนาคต พิจารณาลักษณะของหน่วยงานอื่นในประเทศที่จะให้ข้าราชการรัฐสภาสามัญไปปฏิบัติงานซึ่งจะต้องเป็นหน่วยงานที่มีองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อภารกิจของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา พิจารณากำหนดระยะเวลาที่จะสั่งให้ข้าราชการรัฐสภาสามัญไปปฏิบัติงานที่หน่วยงานอื่นในประเทศซึ่งจะต้องไม่เกิน 6 เดือน ในกรณีมีเหตุผลความจำเป็นเพื่อที่จะให้ได้ประสบการณ์มาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นหัวหน้าส่วนราชการสังกัดรัฐสภาอาจพิจารณาขยายเวลาให้ปฏิบัติงานที่หน่วยงานอื่นนั้นต่อไปได้อีก1ครั้งโดยไม่เกิน6เดือน ทั้งนี้ข้าราชการรัฐสภาสามัญผู้ไปปฏิบัติงานที่หน่วยงานอื่นในประเทศตามระเบียบนี้มีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนสวัสดิการและสิทธิประโยชน์อื่นๆจากทางราชการตามกฎหมายหรือระเบียบว่าด้วยการนั้น ตลอดจนมีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนและประโยชน์อื่นจากหน่วยงานอื่นที่ไปปฏิบัติงานตามข้อตกลงความร่วมมือระหว่างส่วนราชการสังกัดรัฐสภาและหน่วยงานอื่น
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ